อ่ะมาครับดู quote ของเราวันนี้กันครับ 26 มิถุนายนนะครับจั่วหัวมาเลยบอกว่า believe in yourself นะครับ ข้างบนสีเหลืองนะ even when no one else does นะครับ ขอให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองแม้ว่าจะไม่มีใครเชื่อก็ตาม Trust in your abilities even when the path ahead seem uncertain นะครับ เชื่อในความสามารถของคุณ แม้ว่าทางข้างหน้าที่มันรออยู่เนี่ยจะดูแบบไม่แน่นอน จะดูเอาแน่เอานอนไม่ได้ Even when the road gets tough, even when the road gets tough, remember that your strength and resilience are greater than any obstacle that stands in your way นะครับ ประโยคนี้แปลรวมๆก็คือ แม้ว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันจะยากแค่ไหนเนี่ยก็ขอให้จำไว้ว่าความแข็งแกร่งแล้วก็ความอดทนของคุณเนี่ย มันยิ่งใหญ่กว่าอุปสรรคใด ๆ ที่อยู่บนทางนั้นนะที่คุณกำลังจะไปนะครับ You have the power to overcome, to persevere and to achieve greatness นะครับ คุณเนี่ยมีพลังที่จะเอาชนะที่จะพยายามที่จะไปถึงเป้าหมาย ที่จะไปถึงความยิ่งใหญ่ So keep pushing forward นะครับ ก็ดังนั้นก็ขอให้ก้าวต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ Keep striving for excellence and never forget the incredible potential that lies within you นะครับ ประโยคสุดท้ายนี้ก็จะแปลว่าขอให้คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะไปถึงนะความสำเร็จและอย่าลืมศักยภาพที่น่าเหลือเชื่อที่มันอยู่ในตัวคุณนะครับ ที่สุดแล้วก็ขอให้เชื่อในตัวเองศรัทธาในตัวเองนะครับ